ฟิง ฟิงฟิง
ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะเวลานี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะกินข้าวหรือว่าคุณจะกินมาม่าหรือว่าคุณจะกินสเต็กอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถชมช่องของ super jedi ได้ณเวลานี้นะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ ทุกทีผมจะอัดแต่ไฮไลท์ใช่ไหมแต่วันนี้ผมไม่ได้มาอัดไฮไลท์นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสุ่มกิจกรรม One Punch Man
Yay for me, Luigi.
ผมชอบสายอนิเมะอยู่แล้วผมเป็นคนชอบอนิเมะเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ได้ออกมาหลายวันแล้วล่ะ แต่ผมเพิ่งมาทำ ก็เพิ่งมีเงินเติมเท่านั้นแหละ <laughs> กิจกรรมนี้นะครับ นี่ มันจะมีปืน อันนี้ของเจ้าไซบอร์กนะครับ นี่ เจ้าไซบอร์กเป็นปืน แต่ผมจะมาสุ่มให้ดู มันจะมีชิ้นนี้ มีหมัด มีปืน ที่ผมยังไม่ได้ มีหมัดมีปืน แล้วก็ อะไรกันไอวอล แล้วก็ท่าทาง ซึ่งของพวกนี้เป็นของ rare ทั้งนั้นเลยคำว่า rare นั้นคืออะไร ต้องบอกก่อนว่าคำว่า rare นั้นคือของที่ หายากมากๆนะครับ เป็นของที่หายากมากๆ ซึ่งไม่มีใครสามารถจับจองได้ อย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดหมดกิจกรรมนี้แล้วทาง GM อาจจะไม่เอามาลงก็ได้นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มพอที่จะลงทุนนะครับ เนี่ยไอวอลรูปไซตามะเนี่ย แล้วก็อีกไม่นาน จะมีกิจกรรมใหม่ๆมา อย่างเช่น skin ไซตามะ เห็นข่าวหลุดมาแว่วๆแล้วจะมีไซตามะอะไรต่างๆ ก็รอติดตามชมไปนะครับ นี่ผมเอาหมัดนี้ได้เลยชอบมากเลยชอบหมัดเดียวนะไซตามะต่อยหมัดเดียวแตกใช่ไหมแต่เกมนี้ต่อยหมัดเดียวไม่แตกนะกระเป๋านี่ก็สวยนะ ถามว่าตารางไอเนี่ยตารางเนี้ยคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ คุ้มมากๆเลยนะทุกคนอ่ะอันเนี้ย1 2 3คุ้มมากๆเลย คุ้มกับการลงทุนมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะเกลือ หรือไม่เกลือ แต่อันเนี้ย ต้องบอกก่อนว่า M41A ของ Genos นะครับ คุณไม่ต้องสุ่มหมดก็ได้ คุณสุ่มให้ได้นี่โทเค็นตัวนี้นี่โทเค็น ปาล์มโทเค็นนะครับปาล์มโทเค็นเสร็จแล้วสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้ ไปแลกเปลี่ยนโทเค็นเป็นอาวุธได้แค่60เหรียญเท่านั้นสำหรับสายที่เติมไม่หนักนะครับสำหรับสายที่เติมไม่หนักสามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้นี่รับไปเลย skin M4 นี่ สวยมากสวยมากอยากจับจองเป็นเจ้าของละสิ อยากได้ก็ไปตามเอาเองนะครับกิจกรรมช่วงนี้มีแต่ One Punch Man นะครับซึ่ง Free Fire เนี่ยเขา featuring กับ One Punch Man คือเหมือนแบบว่าจับมือกันROV ก็มีเกี่ยวกับจับมือกับคิริโตะ Free Fire ก็ต้องมีเกี่ยวกับ One Punch Man นะฮะ นี่ไงนี่ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะหมดไปกี่เพชรกับของพวกนี้นะครับพร้อมแล้ว ลุยสิครับรออะไร ไปไม่ต้องถามอีกอ่ะลุย ชิ้นแรกออกมาต้องเกลือแน่นอนครับ เห็นไหมฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตารางนี้ผมอยากได้หมดเลย ว่าแล้วว่ามันต้องเกลือไปอีกครับไปอีกครับไปอีกออกอันนี้แน่นอน เอ้าออกหมี ออกหมีมีแล้วหมีมีแล้ว เกลือจริงๆครับกิจกรรมนี้ ผมจะบอกเคล็ดลับให้นะทุกคน ใครที่อยากได้ของ รางวัลแบบง่ายๆ ผมแนะนำให้ใช้รหัสที่ไม่เคยเติมครับ ซึ่งไม่มีใครเคยรู้มาก่อนผมทำการทดลองมาแล้วรหัสที่ไม่เคยเติมหรือว่ารหัสใหม่แม่งดวงดีมาก นะครับ เหมาหมดตู้ครับตอนนี้เหมาหมดตู้ครับ เหมาหมดตู้ครับเหมาหมดตู้ อยากได้หมดเลยในนี้อยากได้หมดเลย ตอนในนี้ผมอยากได้หมดเลยครับเหมาหมดตู้ครับ เหมาหมดตู้นะครับ นี่นะก็เหมาหมดตู้จริงๆนะตอนนี้หมดไปแล้ว 1,000 เพชรฮะ1,100 เพชรนะครับเฮ้ยตอนแรกมี 5,600 หมดไป 1,600 เพชรเลยเหรอเยอะนะ ก็เราได้ท่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับได้หมัดมาด้วยนี่เท่มากเลย แล้วก็ได้กระเป๋ามาด้วย นี่กระเป๋านี้เท่ดีนะแต่ว่ายังสู้กระเป๋า ไก่ผมไม่ได้ กระเป๋ากู้ไก่ผมน่ารักกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนี่จะใส่ให้ดู ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ผมบอกแล้วว่าผมจะมาเหมาเซตไซตามะ ผมบอกแล้วว่าผมจะมาเหมาเซตไซตามะเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลยครับ Ice Wall Ice Wall นะฮะ Ice Wall นี่ผมต้องเอาให้ได้นะฮะ ขาดไม่ได้ฮะขาดไม่ได้ ใช้คูปองลดได้ไหมอ่ะลดให้หน่อยดิเจม ลดให้เขาหน่อยดิแพงไปอ่ะ ซื้อแล้วได้เลยนะครับเย้ ได้ไปแล้วครับกับเซต Ice Wall ไซตามะโอ้โหใช้ทันทีสิครับ อะไรเนี่ย เราได้ Ice Wall เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ขาดไม่ได้เลย คือท่าครับคือท่าครับท่านี่ครับท่าเกาพุงของไซตามะฮะ นี่คือท่าแบบว่าเวลาไซตามะ ต่อยไปหรือว่าใครมาโจมตีไซตามะแล้วโจมตีไม่เข้าอ่ะไซตามะจะทำท่านี้นะทำท่าแล้วก็เกา อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องจับจองเป็นเจ้าของครับไปดีครับรออะไร ลดราคาหน่อยดิเจม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นเจ้าของครับเซตไซตามะครับโอ้โห ของแบบนี้ไม่มีไม่ได้นะฮะของแรนะฮะไม่มีไม่ได้นะครับต้องโชว์หน่อยต้องโชว์หน่อย นี่ได้มาแล้ว โอ้โหยอดเยี่ยมไปเลย อ่ะโอเค ผมก็ได้ใส่ท่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เซตไซตามะของมันต้องมีครับโอเค ไหนๆเราก็ได้ท่าไซตามะแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไปลุยกันเลยไป เฮ้ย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 ดูนี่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  พอดีว่า ซื้อครบเซตแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เด็กซื้อของใหม่อ่ะเออน้องๆก็จะ
โอ้ ดูดิครับดูดิครับซื้อครบเซตอ่ะครับ
เด็กซื้อของใหม่
โอ้ย ไม่ไหว
เด็กซื้อ
เฮ้ยการที่เราจะเป็นไซตามะได้เราต้องหมัดเดียวจอดเว้ยเดี๋ยวคอยดูหัว
เจมบอกคุณเจมรอ
เอ ผมจะคอยดูครูล้มอ่ะ
<laughs> คอยดูคอยดู
เดี๋ยวจะคอยดู
ใช้ไอเนี่ยใช้เนี่ยใช้ท่าเต้นเมื่อกี้ แต่ยิงหัวยาก
ใช่เหรอ
ใช่เห็น YouTube ลงแล้ว เฮ้ยไป
เขาบอกใช้ท่านี้ยิงหัวยากใช่ไหม
ดี หัวแตก
หัวแตกนี่ไซตามะหมัดเดียวจอด ไซตามะหมัดเดียวจอด มาดิครับอุ้ยแตกสองครับแตกสองครับ
เจมเห็นครูเจมมาเจมครูเจม
ไซตามะหมัดเดียวจอดนี่เคยโดนไซตามะต่อยปะล่ะนี่ เคยโดนไซตามะเคยโดนว่าเคยโดนไซตามะต่อยปะเนี่ย
ทำไมไซตามะเสื้อนี้อ่ะทำไมไซตามะเสื้อนี้อ่ะ
อันนี้ชุดที่แบบว่าเขาแบบออกกำลังกายยังไม่หัวโล้นไง
อ๋อ
เดี๋ยวถ้า
ทำไมเขาใส่หมวกอ๋อโอเค
ไซตามะ ที่ไซตามะใส่ชุดอะไรนะไซตามะใส่ชุด
ไซตามะทำไมไม่น่าเอ๋ออ่ะเอ๋อทำไมใส่มาร์กดาทำไมมีอย่างนี้เนี่ย
นี่ไง <laughs> นี่ไงหน้าเอ๋อเนี่ย
โอ้ย โอเคเอ๋อ
หมัดเดียวจอดเว้ยดู เมื่อกี้หมัดเดียวเท่านั้นน่ะเห็นนะ เฮ้ยขอโชว์หน่อย หัวแตกครับหัวแตกครับ ไซตามะครับไซตามะรู้จักไซตามะเปล่า
ตรงน้ำตรงนั้นน่ะข้างหน้าครูอะตรงนี้อะ
ไหน
สองตัวเลยนะสองมือ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอา
นี่ดูไอ้บอดูไอ้บอ ดูไอ้วอดูไอ้วอ เฮ้ย
ซื้อของใหม่
เฮ้ยมันอยู่นี่วะ
เด็กไม่ซื้อของใหม่
ไม่ได้ละ
ทาง
เราต้องหมัดเดียวห้ามใช้ปืนอื่นเราต้องหมัดเดียว หมัดเดียวเท่านั้นหมัดเดียวเท่านั้น
เอาบัดเดียวบัดเดียว
เอ้ยหมัดเดียวหมัดเดียว
ตัวตาย
เออพี่ตาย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 
เดี๋ยวเขาลองมัดเดียว
เดียวบัดเดียวบัดเดียวบัดเดียว
มัดเดียวมัดเดียว
เออ
โอ้
โอ้
โหมัดเดียวตาย
หมัดเดียวไม่ได้ว่ะ พลังมันหมดไงแบบ
คุณเวทมัดเดียวจัง
ไซตามะมันเหนื่อยไง
อ๋อมันเหนื่อย
เฮ้ยมันหัวหายจริงนะเว้ยดูดิเดี๋ยวลองวิ่งดูเห็นไหมหัวหายอ๋อมันบั๊กหัวเนี่ยเห็นไหม
เห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันบั๊กหัวมันบั๊กหัว
หัวเข้า
มันบั๊กหัวมันบั๊กหัว
เดียวแตก
ขนาด หัวแตกหัวแตก
เดียวแตก เดียว
อุ้ยแตกพี่แตกพี่แตกเอ้ยช่วยไซตามะก่อนช่วยไซตามะก่อนช่วยไซตามะก่อน
ได้เลยตามะ
<laughs> ช่วยไซ
แต่ไม่อยากแตก
ช่วยไซตามะก่อน
ใครจะมองเพลง
เฮ้ยคนอัดตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไซตามะช่วยเอง
ไม่ใช่ไซตามะหรอกครัวไซตะเพือก
เฮ้ย
ไซตะเพือก
ไอพวกนี้
ไซตะเฮือ
ไม่ไหวละไม่ไหวละต้องเอาจริงกับมันซะหน่อยละ
ตื่นวะเนี่ย ใส่เนี่ยป้าติดหน้า
มาดิ มาดิ
เอ้าครูในโรงงานกวน
หัวแตก
หัวแตก
เออ เอาอีจ้า
เออมันเลย
<laughs> กระเด็นกระเด็นเอาใหม่เอากระเด็นกระเด็นเอากระเด็นใหม่เฮ้ยอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆดิ ยาจ้าเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย <laughs> เล่นอะไรกันวะเนี่ย
ลงไป แล้ว
ไซตามะต้องหัวแตก ไซตามะต้องหัวแตกไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่เล่นจริงนะฮะนี่เล่นจริงนะฮะ
โดนอัดตัวว่ะเอ้ยเปิดบาเรีย
หัวแตกหัวแตก วู้ฮู้เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะช่วยนายเองนายอยู่เฉยๆเจ้ามนุษย์กบ
อ้าว
สอง
เอ้าเฮ้ยระเบิดอ้าว
อ้าว
<laughs> ช่วยด้วย
แต่บ้านนี้ระเบิด
ผมนึกว่าไซตามะจะถึกแม่งเลยโดนระเบิดตาย
เฮ้ยมันอยู่ทางนั้นโอ้ อะไรวะ
เงียบๆไปดิไซตามะไม่เห็นจะถึกเลยโดนระเบิดตาย
อ้าว ไอ้นี่ โอ้โหกูเห็นระเบิดคาตาเลยแม่งเลย
อ๋อเด็กอยากเล่นนะฮะเด็กอยากเล่นนะ
จ้า เฮ้ยได้ได้ ได้ได้ ฉันนี่แหละคือไซตามะ โดนเอ้ยมันอยู่บนบ้าน L มันอยู่บนบ้าน L มันอยู่บนบ้าน L
บ้านเราโดนลูกศรอันหัวไม่ตาย เอ้ยบ้าน L เลือด5 ล้านครับโดนลูกศรอันหัวมันจะไม่ตาย บ้านผมมันบ้านแล้วลูกศรอันหัว
เอ้ยยิงไม่โดนว่ะ เอ้ยไซตามะหมดฤทธิ์เดี๋ยวก่อน
เอ้ยช่วยด้วย
นี่แน่ล้มไปหนึ่ง
เลือดหัวมันโดนระเบิดตายแล้ว
นี่แน่ล้มไปสอง นี่แน่ล้มไปสามไซตามะเก็บเรียบครับงือจ้า
เลือดมัน
ได้วะได้ ลูกแคนกูนี่กันหมดเลย เราจะไม่ใช้ปืนกลนะครับเราจะใช้ปืนพกทั้งเกมนะฮะทุกคน มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
เอาโดนแล้วนะ แต่มาไม่ช่วยลูกแคนเลย
อุ้ยเจ็บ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 อัดตัวนะอัดตัวนะ โอ้ยโอ้ยอัดตัวนะโอ้ยมันอัดตัวเฮ้ยมันอัดตัวเฮ้ย สวย
โอ้ไม่ได้ใช้มันเลย
มากระเด็นหนึ่งจ้ำ <laughs> เอาไอหัวเขียวไม่กระเด็นวะ
ไอ้นี่จริงไม่มาเลย
เล่นซองละ ปืนพกไม่ไหวปะคิวไม่ได้ปะ
โอ้ยจะมาคิดบล็อกอะ
โอ้โหบ้านนั้นเต็มเลยไอ้หนูเอ้ย
ไอ้บอลหน่อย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 ใครก็ได้ไอ้บอลหน่อย เฮ้ยข้างหลังเองอ่ะ
มันมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งออกมาแล้วนะ
ดีละ
แล้วกันนะผมเข้าไปชาร์จเลย แล้วผมวิ่งไปชาร์จแล้ว
แต่มาเคยเห็นว่า ทีมกูโลอ่ะเคยเห็นป่ะ เฮ้ยมันอัดตัว
เข้าไปชาร์จแล้วเนี่ยนี่ผมเข้าไปชาร์จแล้ว เข้าไปชาร์จแล้วเนี่ยนะ
ช้าเลยช้าเลย
ตายหนึ่ง
หัวแตก
ก็เกือบผ่านเนี่ย
โอ้ย
แต่มาตัวจริงเราต้องเล่นมันครับ
โอเคก็จบกันไปที่เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าไซตามะท่าหัวเนี้ยทุกคน มันบั๊กนะเว้ย มันบั๊กหัวมันจะยุบลงนะทุกคนไม่เชื่อลองสังเกตดูหัวมันจะยุบลงมันจะยิงหัวยากเพราะฉะนั้นลองเอาไปเล่นดูครับใครที่มีท่าเนี้ยมันยิงหัวยากจริงนะครับเนี่ยท่าเนี้ยท่าเกาหัวเนี่ยมันยิงหัวยากนะ นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอสักหนึ่งหมัดเถอะ อี